สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Nadia taoka ชื่อเล่นชื่อ Nadia ค่ะ เหตุผลที่หนูอยากจะไปโรงพยาบาลรามาธิบดีในครั้งนี้ เพราะหนูอยากจะไปดูว่าบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีทำงานอย่างไร และมีวิธีการดูแลผู้ป่วยอย่างไรค่ะ อย่างเหตุการณ์ที่หนูไปเจอล่าสุดก็คือเป็นผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุ แต่หนูยังไม่รู้ว่าจะต้องดูแลยังไง หรือว่าจะต้องช่วยอย่างไรเพื่อให้คนไข้อะค่ะปลอดภัยที่สุด หนูรู้แค่ว่าจะต้องโทรหารถพยาบาล ทั้งที่เราสามารถช่วยเบื้องต้นได้ แต่ว่าเราไม่รู้วิธีเราเลยไม่กล้าทำ ก็เลยอยากจะไปศึกษาในเรื่องนี้ ว่าบุคลากรทางการแพทย์มีวิธีการอย่างไร หรือว่าต้องทำขั้นตอนไหนจึงจะช่วยผู้ป่วยในการรักษาเบื้องต้นได้บ้าง และอีกเหตุผลหนึ่งคือหนูอยากจะไปดูนักศึกษาแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ เพราะว่าหนูมีความฝันที่อยากจะเข้าคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี หนูอยากจะรู้ว่าเขาฝึกงานหรือว่าดูแลผู้ป่วยอย่างไร หรือว่ามีขั้นตอนการดูแลอย่างไร แล้วก็อยากรู้ว่าเขาใช้วิธีไหนในการที่จะดูแลผู้ป่วย หรือว่าเกลี้ยกล่อมผู้ป่วยให้ยอมรักษา หรือว่ายอมให้เราดูแลค่ะ อยากจะไปดูบุคลากรแล้วก็นักศึกษาแพทย์ แล้วก็อยากจะไปเจอคนไข้ตัวต่อตัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูเคยเจอเหตุการณ์ที่หนูไม่สามารถช่วยได้ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกผิดมากๆ แต่หนูก็พยายามที่จะค้นคว้าแล้วก็ดูว่าต้องทำยังไงจึงจะถูกที่สุด แต่หนูรู้สึกว่าการที่เราหาจากในอินเทอร์เน็ตหรือว่าดูเหตุการณ์ต่างๆ ก็อาจจะช่วยได้แค่นิดหน่อย แต่ถ้าหนูได้ไปเจอเหตุการณ์จริงๆ แล้วหนูรู้วิธีการดูแลที่ถูกต้องจริงๆ ก็จะช่วยผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ยังไงก็ฝากหนูไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ